สวัสดีครับท่านผู้ชมที่จะเตรียมตัวสอบในการเข้ารับราชการ หรือสอบในสายงานผู้บริหารนะครับ สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือหน่วยงานอื่นๆนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาพบกับการอ่านพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับซึ่งเป็นการอ่านสรุปนะครับกฎหมายฉบับนี้นะครับซึ่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นั้นนะครับก็ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติม จนถึงฉบับล่าสุดนะครับเป็นฉบับที่แปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ซึ่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี้นะครับก็มีความสำคัญนะครับ คือพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเป็นกฎหมายที่กำหนดขอบเขตอำนาจหน้าที่ ของส่วนราชการต่างๆ เพื่อมิให้มีการปฏิบัติงานที่ซ้ำซ้อนกันนะครับก่อให้เกิดการบริหารงานที่เป็นเอกภาพ รวมถึงหลักการในการมอบอำนาจให้ปฏิบัติราชการแทน และการกำหนดการบริหารราชการแนวใหม่ เพื่อให้ระบบบริหารราชการสามารถปฏิบัติงานตอบสนองต่อการพัฒนาประเทศ และการให้บริการแก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เป็นความสำคัญของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งชื่อของกฎหมายฉบับนี้ก็บอกท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับว่าเป็น ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับคำว่าบริหารราชการแผ่นดินนี้ เป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับมากที่สุดของประเทศนะครับเพราะว่าเป็นการบริหาร ราชการ แผ่นดินทั้งแผ่นดินนะครับก็ว่าได้นะครับซึ่งผมได้อ่านในเรื่องของความสำคัญนะครับในรายละเอียดว่า เป็นพระราชบัญญัติที่มีความสำคัญนะครับเป็นกฎหมายที่กำหนดขอบเขตอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆเพื่อมิให้มีการปฏิบัติงานที่ซ้ำซ้อนกันนะครับเนื่องจากการบริหารราชการแผ่นดินนี้ประกอบด้วย นะครับหลายส่วนซึ่งผมจะได้นำเรียนในสไลด์ต่อไปนะครับ ซึ่งถ้าหากการปฏิบัติงานมีความซ้ำซ้อนกัน แน่นอนก็จะเกิดปัญหาขึ้นแน่นอนนะครับ ดังนั้นเพื่อไม่ให้มีการปฏิบัติงานที่ซ้ำซ้อนกันเนี่ย และก่อให้เกิดการบริหารงานที่เป็นเอกภาพรวมถึง หลักการในการมอบอำนาจให้ปฏิบัติราชการแทนนะครับ และก็กำหนดการบริหารราชการแนวใหม่ เพื่อให้ระบบบริหารราชการสามารถปฏิบัติงาน ตอบสนองต่อการพัฒนาประเทศ และการให้บริการแก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็คือความสำคัญของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ กฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินหรือ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งผมได้นำเรียนไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นกฎหมายที่กำหนดโครงสร้าง ของส่วนราชการนะครับ ให้มีราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคและราชการส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบต่างๆทั้งห้ารูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ อบจ อบต เทศบาล เมืองพัทยา และกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่ง ระบบ สาม ระบบ หรือสามส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่น ผมจะได้ให้รายละเอียด ไว้ ในคลิปวิดีโอต่อต่อไปนะครับ ซึ่งราชการส่วนกลางนั้นนะครับก็ประกอบ ไปด้วย หลายส่วนงานนะครับหลายหน่วยงานย่อยนะครับ ราชการส่วนภูมิภาคก็ประกอบด้วยจังหวัดอำเภอ ส่วนราชการท้องถิ่นก็ดังที่ผมได้นำเรียนแล้วว่า มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งห้ารูปแบบนะครับ ซึ่ง ในครั้งหน้านะครับในคลิปวิดีโอหน้าผมจะได้นำเอารายละเอียดของรูปแบบต่างๆรวมถึงรายละเอียดของมาตราที่สำคัญหรือหมวดที่สำคัญ มาอ่านและก็บรรยายให้ท่านผู้ชม ได้รับชมและรับฟังต่อไปนะครับ สำหรับแนวคิดการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนั้นมีอยู่สามหลักใหญ่ นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวคิดพื้นฐาน ก็คือหลักการรวมอำนาจการปกครอง centralization นะครับ การรวมอำนาจการปกครองหรือ centralization centralization ก็คือการรวมอำนาจการรวมอำนาจนั้นก็หมายถึงการรวมอำนาจไปที่ส่วนกลางนะครับ หลักการที่สองคือหลักการแบ่งอำนาจการปกครอง decentralization นะครับ decentralization นะครับ คือการแบ่งอำนาจนะครับ และหลักการกระจายอำนาจการปกครอง decentralization นะครับ ในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ซึ่งเป็น ในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินนั้นนะครับมีหลักอยู่สามหลักใหญ่ด้วยกันอ่ะ ความหมายของหลักการรวมอำนาจการปกครองนั้นนะครับ centralization นั้นก็คือ อำนาจในส่วนกลางนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะได้ให้รายละเอียดไว้ในลำดับต่อไปนะครับ หลักการแบ่งอำนาจการปกครองซึ่งก็คือ หลักการแบ่งอำนาจมาให้กับจังหวัดและก็อำเภอนะครับ และหลักการกระจายอำนาจการปกครองก็คือการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ซึ่งในการบริหารราชการแผ่นดินนั้นผู้มีอำนาจ จะมอบอำนาจในการสั่งการ การ อนุญาต การอนุมัติการปฏิบัติราชการ หรือการดำเนินการอื่นโดยผู้มีอำนาจในการบริหารราชการสามารถมอบอำนาจให้แก่ผู้มีอำนาจชั้นรองเพื่อปฏิบัติราชการแทน โดยที่ผู้มอบ อำนาจยังคงดำรงตำแหน่งและยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญหรือว่าเป็นโฟกัสของ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับซึ่งอยู่ในส่วนท้ายนะครับแต่ในวันนี้ผมจะได้ขออนุญาตนำเรียนในส่วนของสรุป นะครับก่อนที่เราจะไปสู่เนื้อหาย่อยและเนื้อหาที่สำคัญในส่วนอื่นๆในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับวันนี้ผมก็จะขออนุญาตนำเรียนว่าในการบริหารราชการแผ่นดินนั้นผู้มีอำนาจนะครับ อาจมอบอำนาจในการสั่งนะครับอาจมอบอำนาจในการสั่ง นะครับอาจมอบนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าจะมอบหรือไม่มอบก็ได้นะครับ ถ้ามอบแล้วนะครับสามารถมอบอำนาจในการสั่งการอนุญาตการอนุมัติการปฏิบัติราชการ หรือการดำเนินการอื่นโดยผู้มีอำนาจในการบริหารราชการสามารถมอบอำนาจให้แก่ผู้มีอำนาจชั้นรองเพื่อปฏิบัติราชการแทน นะครับเช่น จะต้องไล่ตามลำดับชั้นนะครับจากบนลงล่างในการมอบอำนาจนั้นชั้นรองก็คือชั้นถัดลงมานะครับ เพื่อปฏิบัติราชการแทนนะครับเช่น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับอาจจะมอบอำนาจให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารชั้นรองลงมานะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับโดยที่ผู้มอบอำนาจนั้นยังคงดำรงตำแหน่งและยังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ ซึ่ง อย่างเช่นในส่วนของสถานศึกษาท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาอาจมอบอำนาจให้รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายบริหารงานวิชาการนะครับ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณนะครับ ฝ่าย บริหารงานทั่วไปนะครับ และก็ฝ่ายบริหารงานอื่นๆนะครับในส่วนสถานศึกษาที่มี ต่างสังกัดกันหรือว่าเป็นสถานศึกษาที่นะครับมีขนาดต่างกันนะครับซึ่ง การมอบอำนาจนั้นหลักการง่ายๆก็คือผู้มีอำนาจนะครับ ชั้นต้นนั้นจะมอบอำนาจให้กับผู้มีอำนาจชั้นรองลงไปเพื่อปฏิบัติราชการแทน โดยที่ผู้มอบอำนาจนั้นเนี่ยยังคงดำรงตำแหน่งและยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับอันนี้เป็นสรุปรายละเอียดที่สำคัญในส่วนของกฎหมายพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนี้นะครับ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ภูมิพลอดุลยเดชปรนะครับซึ่งแน่นอน แล้วว่านะครับในการ ตราพระราชบัญญัติฉบับนี้ขึ้นมาหรือกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาก็คือเป็นกฎหมายที่ตราขึ้นนะครับ ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งได้ให้ไว้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับเป็นปีที่ สี่สิบหก ในรัชกาลปัจจุบันก็คือใน รัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญผมได้ไฮไลท์ด้วยปากกาสีแดงนะครับทั้งวันที่ให้ไว้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และก็วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาคือเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับและปัจจุบันนี้มีการแก้ไขเพิ่มเติม เรื่อยมานะครับจนถึงฉบับที่ แปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นฉบับล่าสุด เดี๋ยวผมจะได้นำเรียนในรายละเอียดว่า นะครับ มีส่วนประกอบอย่างไรบ้างนะครับ มีการแก้ไข ตั้งแต่ฉบับที่ หนึ่ง ถึง แปด เนี่ยมีฉบับใดบ้างนะครับในสไลด์ต่อไปผมจะได้นำ เรียนในรายละเอียดในส่วนนี้นะครับ สำหรับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นั้นนะครับได้มี องค์ประกอบอยู่ สี่ ส่วน เจ็ดสิบห้า มาตราและ หนึ่ง บทเฉพาะกาลนะครับซึ่งส่วนที่หนึ่งนั้น เป็นการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางนะครับ ประกอบด้วย เจ็ด หมวดได้แก่หมวดที่หนึ่ง การจัดระเบียบบริหารราชการในสำนักนายกรัฐมนตรี หมวดที่สอง การจัดระเบียบราชการในกระทรวงหรือทบวง หมวดที่สาม การจัดระเบียบราชการในทบวงซึ่งสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวง หมวดที่สี่ การจัดระเบียบราชการในกรม หมวดที่ห้า การปฏิบัติราชการแทน หมวดที่หก การรักษาราชการแทน หมวดที่เจ็ด การบริหารราชการในต่างประเทศซึ่งในส่วนที่หนึ่งนั้นนะครับหัวใจสำคัญที่นิยมนำมาออกข้อสอบนะครับก็ จะเป็นหมวดที่หนึ่งนะครับ หมวดที่สอง นะครับ หมวดที่สามนะครับบางหน่วยงาน และ หมวดที่สี่ก็มีบ้างนะครับแต่ที่สำคัญเลยนะครับที่สำคัญเลย ที่นำมาออกข้อสอบอยู่เป็นประจำก็คือหมวดที่ห้ากับหมวดที่หกว่าด้วยการปฏิบัติราชการแทนและการรักษาราชการแทนนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถที่จะหยิบตัวบทหรือ กฎหมายที่ปริ้น เอาออกมาแล้วนะครับหรือเป็นเล่มนะครับสามารถมา เปิดดูไปพร้อมๆกันกับผมได้นะครับในการอ่านนะครับแต่ในวันนี้ในคลิปวิดีโอนี้ผมได้สรุปนะครับ ในส่วนต่างๆและก็ในส่วนของหมวดต่างๆนะครับให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังเท่านั้นนะครับเดี๋ยวในครั้งหน้าเราจะไปเจาะในรายละเอียด ในแต่ละหมวดนะแต่ละส่วนแต่ละมาตราว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับส่วนที่สองนะครับก็คือการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาค ซึ่งได้แก่หมวดที่หนึ่งจังหวัดหมวดที่สองอำเภอในส่วนที่สองนี้จะถือว่ามีน้อยนะครับเป็นเรื่องง่ายๆนะครับเพราะว่า เป็นหลักในการแบ่งอำนาจที่ผมได้นำเรียนแล้วนะครับ ก็คือเป็นการแบ่งอำนาจให้กับราชการ ส่วนภูมิภาคนะครับก็คือจังหวัดและอำเภอครับ ต่อไปส่วนที่สามการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยตามที่ผมได้นำเรียนแล้วว่ามีอยู่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีอยู่ห้ารูปแบบด้วยกันได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลเมืองพัทยาและกรุงเทพมหานคร รูปแบบทั่วไปก็จะมีสามรูปแบบได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ เทศบาลส่วนรูปแบบพิเศษมีสองรูปแบบได้แก่ เมืองพัทยาและกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับส่วนที่สี่ เป็นส่วนของคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนะครับในส่วนนี้ก็จะมีกพรหรือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ซึ่งรายละเอียดนั้นผมจะได้นำเรียนในครั้งต่อไปนะครับและก็บทเฉพาะกาลสรุปแล้วนะครับว่านะครับตอนนี้ผมได้นำเรียนตอนต้นว่าสรุปแล้ว พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี้มีอยู่ สี่ ส่วน เจ็ดสิบห้า มาตรา หนึ่ง บทเฉพาะกาลด้วยกันนะครับ เราไปดูสไลด์สุดท้ายนะครับเป็นส่วนที่ผมได้สรุปการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับซึ่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนี้นะครับก็มีการแก้ไขเพิ่มเติม นะครับตั้งแต่ฉบับแม่คือฉบับพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เรื่อยมาจนถึงฉบับที่แปด พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ซึ่งการแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่งนั้นก็ เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองนะครับซึ่งผม ฉบับแม่นี้เราจะนับรวมเป็นฉบับที่หนึ่งส่วนการแก้ไขเพิ่มเติมนี้เราจะแก้ไขตั้งแต่ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมา ฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ฉบับที่ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ฉบับที่หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฉบับที่เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และฉบับล่าสุดนะครับฉบับที่แปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ซึ่งในครั้งต่อไปนั้นผมจะได้นำเอารายละเอียด ของแต่ละส่วนแต่ละหมวด แต่ละมาตรานะครับในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมทุกฉบับนะครับซึ่งก็จะมีฉบับที่รวม นะครับ รายละเอียดของตัวบทที่แก้ไขเพิ่มเติมทั้งแปดฉบับนี้ไว้ด้วยกัน ซึ่งผมจะได้นำเรียนในรายละเอียด ที่สำคัญที่สำคัญนะครับที่สำคัญใน ส่วนของส่วนต่างๆและก็หมวดต่างๆและมาตราต่างๆให้ท่านผู้ชมที่จะเตรียมตัวสอบนะครับตลอดจน น้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับที่มีความสนใจนะครับ ศึกษาพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนี้ให้มีความรู้นะครับเกิดความเข้าใจ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ได้ในระดับหนึ่ง ส่วนท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ ทั้งในทางออนไลน์นะครับในทาง ดับเบิลยู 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 หรือจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เทคโนโลยีออนไลน์หรือเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับก็ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญ ในชีวิตประจำวันของท่านผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมสามารถที่จะศึกษาข้อมูลต่างๆทางด้านกฎหมาย ทุก กฎหมายทุกพรบได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็จะได้ข้อมูลที่อัปเดตนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของผมก็จะได้นำเอา รายละเอียดสำคัญและส่วนที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของกฎหมายมาเพิ่มเติม ให้ท่านผู้ชม อย่างนี้ทุกวันนะครับซึ่งแต่ละวันก็จะอาจจะมีกฎหมายหรือตัวพรบที่แตกต่างกันไป นะครับหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ